วันนี้วิวสวยมากนะครับ ท้องฟ้าอะไรนะครับ อากาศ
ป๊าป๊า
ครับ
มาดูอันนี้เลย
อะไรครับ
เหมือนงู
งูหลามเผือกนี่ครับ โอ้
เย้
อ่านี่นะครับ สถานที่แรกของเราวันนี้ เอส อาร์ กับน้องฟิวเตอร์ นะครับ มา แก้วขวัญคาเฟ่นี่
มันคือน้ำใส น้ำอะไรเนี่ย
โอ้เขา จัดทำสวนสวยนะ
ไอติม
ว้าว
หิวไอติมจัง
หิวไอติมจัง <laughs> หิวไอติมจังฟิวเตอร์ ว้าว นี่ครับ สวยมากนะครับ สวยสวยโอ้ มัน เดินเข้าไปลึกนะดู นี่มีสะพานด้วยนะครับ ก็มีวิวสระน้ำ โอ้ นี่วิวสวยเลยนะครับ สอง อ่า ริมสระนะครับ ก็จะมีซุ้มนะครับ มีซุ้ม นี่ตรงนี้มีวิวถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะนี่ครับ ตรงนี้ วิวสะพานทำเหมือนสะพานแขวน บรรยากาศถือว่า ดีเลยนะครับ นี่ขนาดแดดนะ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นี่เป็นสระบัว นี่เป็นสระบัวนะครับ นี่ตรงนี้เป็นซุ้ม อ่า บรรยากาศดีเลยนะ นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าฝน หน้าฝน พวกหญ้าพวกอะไรทุ่งนาอะไรก็เขียวขจี นะครับ สวยดี บ๊ายบาย ฟิวเตอร์เรียก นี่ถ่ายย้อนกลับไปให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อืมสาวๆถ่ายรูปกัน นะครับ ตรงสะพานนะครับ สวยดีสวยดี วิวนะวิววิวหมายถึงวิวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน อ่าด้านในก็จะเป็น สวนสัตว์นะครับ เข้าชมฟรี สวนสัตว์ของแก้วขวัญ คาเฟ่นะครับ อ่าเป็นแก้วขวัญฟาร์มนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ ยินดีต้อนรับ แก้วขวัญฟาร์มเข้าชมฟรีนะครับ เวลาเปิดปิด อ่าแปดโมงครึ่งนะครับ ถึง หกโมงเย็นนะครับ ฟิลเตอร์ดูฟิลเตอร์ <laughs> เออ วันนี้วิวสวยมากนะครับ ท้องฟ้าอะไรนะครับ อากาศ บรรยากาศสวย บรรยากาศดีเลยนะครับ โอ้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ มีสระ แล้วก็มีซุ้มเหมือนกันกับข้างนอก แต่ยังไม่มีบัวนะ ไปไหนแล้วเนี่ย ฟิลเตอร์กับ เอส อาร์ ไปถึงไหนแล้ว อ่า นี่นะครับ อ่า นี่นี่นี่สัตว์ตัว สัตว์ตัวแรกนะครับ เรามาดูรายการนะครับว่า แก้วขวัญคาเฟ่นะครับ หรือตรงนี้ก็เป็นแก้วขวัญฟาร์มนะ มีอะไรบ้างนะ
จุดขายขนมเครื่องดื่มนะครับ จุดขายอาหารสัตว์
นกแก้ว sun conure นะครับ เป็ดมินิมันลาดนะครับ ไก่ฟ้าหลังขาวนะครับไก่ฟ้าหน้าเขียวนกกระจอกเทศ ที่เห็นข้างในครับ เต่าซูคาต้า ไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับงูหลามเผือกนกยูงอินเดียนะครับ ห่านหัวสิงปลาคาร์ฟจิงโจ้แคระ นกอีมูอีกัวน่าแล้วก็กวางซิก้านะครับ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็น
กวางซิก้าหรือเปล่านะ อันนี้เขาเปิดให้หรือเปล่า น่าจะไปได้ อ่า นี่ม้า นี่นะม้านะ อ่า อยู่นี่มีสามตัวนะ อ่า มีสามตัวถือว่าไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่เกินห้าตัวนะ คนละมาหรือเปล่าวะ อ่า ไปต่อนะครับ นี่อันนี้ก็แพะ แกะดิ เออ แกะ ใช่ไหม อืม อ่าฟิวเตอร์ ฟิวเตอร์มาดูอะไรครับ ฟิวเตอร์มาดูงูเหรอ โอ้มีกระต่ายด้วยนี่กระต่าย
กระต่าย
หนูมาดูอะไรไหนไปดูงูสิ มาเร็วๆนี่งูหลามเผือก
ก็ใหญ่เยอะ
งูหลามเผือกนี่ครับ โอ้ย เขาลอก เขาลอกคราบอยู่หรือเปล่านะนี่เห็นเกล็ดแบบว่า งูหลามเผือก สวยดีครับแต่ว่าสำหรับสำหรับใครที่กลัวงูก็ อาจจะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> นี่น้องกระต่าย
อันนี้กระต่ายน่ารัก
ฟิวเตอร์ น่ารักเหรอ น่ารักไหมครับไหนชอบอันไหนหนูชอบอันไหน หนูชอบอันไหน ชอบกระต่ายชอบงู
อันนี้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 
อ่ะป่ะป่ะไปดูอย่างอื่นไปเร็ว
จะจะแม่โดนยิงเหรอ
อืมมีอะไรอีก มีอะไรอีกโอ้มีเต่ามีเต่าไปดูเต่า
อยู่เต่า
ใช่ครับ
เต่าอยู่ไหน
เออเดี๋ยวพาไปดูมาเร็ว มาเร็วทางนี้
ดูนั่นเหรอ น่ากลัว
โอ้ยนี่เต่าอยู่ตรงนี้ ไปเร็ว
เต่า
ไป
เต่า นี่เหรอ
ใช่ นู่น หลายตัวเลย
นั่นไง
ใช่ อีกัวน่าด้วยนะอีกัวน่าหน่อยด้วยนะ
นั่นไงเจอแล้ว นี่
ชอบไหม
เต่า
<laughs> นี่ไง
เจอเต่าแล้ว
นี่ไงน้องฟิวเตอร์เจอเต่าแล้ว อย่ายื่นมือลงไปนะ เต่ากัดนะ
นี่ตรงนี้ก็มี
มีกี่ตัวนับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว อ่าตรงนี้เป็น อีกัวน่าเหรอลูกอีกัวน่าเหรอ มันไม่เห็นนะนี่อ๋อเห็นเห็นเห็นนี่ไงครับ นี่มีหลายตัวด้วยนะนี่ครับ น่าจะเป็นลูกเขานะลูกอีกัวน่านะครับ นี่เลย นี่ นี่เต่า เดี๋ยวตรงนู้นก็มีนะครับ อ่านู่นฟิลเตอร์ไปนู่นแล้ว หมดหรือยังข้างในมีอะไร อ้าว นกกระจอกเทศนกกระจอกเทศเยอะมากนะครับฟิลเตอร์มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ฟิลเตอร์มาดูตรงนี้เร็ว ไปเร็ว ไปดูซิมีอะไรบ้าง
นี่คืออะไร
นี่ไงเขาติดป้ายไว้อยู่มีอะไรบ้าง ไก่ฟ้าโกลเด้นนี่ตรงนี้มีไก่ฟ้าโกลเด้น ฟิลเตอร์นี่มีไก่หลากหลายชนิดเลย
จิงโจ้แคะใส่วะตัว
นี่ ไก่ฟ้าโกลเด้นโอ้สวยนะ นี่ตัวนี้สวยมากเลย นี่ตัวนี้ก็สีสวยนะตัวนี้ นี่นะครับไก่ฟ้าโกลเด้น
เอาเอากินอะไรลงไป ไม่เอาไม่กินผัก
จิงโจ้แคะเอา นี่ตรงนี้
นู่นอยู่ข้างหลัง
ใส่
หลังทอหุ่น
บอก
อืมนั่นดิ
นี่มีจิงโจ้แคะด้วยนะ นั่นไง
มานี่หนู
เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ไงเอา หลบลงไปแล้ว อยู่หลังท่อ หานะครับนี่ครับ
นี่
อีเห็นข้างลายนะครับนี่ ถือว่าหาดูยากมากนะครับอีเห็น
อันนี้เหรอ
เดี๋ยวซูมให้ดูปั๊บเข้าไป นี่นะครับอีเห็นข้างลายโอ้ยหลับปุ๋ยเลยนะครับน่ารักมาก
เลย
กำลังหลับปุ๋ยอยู่เลยนะนี่น่ารักเลยนะครับอีเห็นข้างลาย
เหมือนงูเลย
สัตว์คุ้มครอง
เหมือนงูเลย
นะนะนี่นะครับนี่ก็ ลองไปอ่านดูนะครับลองอ่านดู
ทำอะไรอยู่
แล้วก็อันนี้อะไรไก่ฟ้าหลังขาว
ป๊าป๊ามาดูนี่
นี่ครับ ไก่ฟ้าหลังขาวแบบนี้นะดูอะไรครับ
มาดูนี่
ดูอะไรครับอันนี้อะไร
เหมือนงูเลย
อันนี้ไก่ฟ้าหน้าเขียวนี่
ป๊าป๊า
อ๋อนี่ไงไก่ฟ้าหน้าเขียวแบบนี้นะ
ป๊าป๊า
ครับ
มาดูอันนี้เลย
อะไรครับ
เหมือนงู
อีกัวน่า อีกัวน่า นี่อ๋อ ฟิลเตอร์เห็นหางใช่ไหมเห็นหางเหมือนงูใช่ไหม ฟิลเตอร์เห็นหางอีกัวน่ายาวๆเหมือนงูเลย
ไปไปกินข้าว
นี่ อีกัวน่า อยู่กับไก่ด้วยนะ นี่
ป๊าป๊าเอา
นี่ อีกัวน่านะครับ
แล้ว
นี่ลักษณะทั่วไปอะไรนะครับเขามี ติดป้ายบอกชื่อบอกลักษณะทั่วไปนะครับ โอ้โหตรงนี้ข้างในจะเป็น นกกระจอกเทศนะครับตัวใหญ่ นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากนะครับ ที่เราไปดูเมื่อกี้จะเป็นพวกตัวเล็กๆนะ เป็นพวกตัวเล็กๆนะตรงนี้ตัวใหญ่มากนะครับ สูงน่าจะสองเมตรกว่าเลย แล้วก็เขาจะมี ขายผักบุ้งนะครับขายขายผักบุ้ง
เอา
อันนี้มีอย่างแน่นี่พี่
อาหารเต่าเหรอ
ไออันนี้หญ้าหญ้าหวานครับผมจะให้มากกับกวางกับแกะครับพี่
อ๋อ
อันนี้จะเป็นผักบุ้งกระต่ายกับเต่าครับ
ผักบุ้งให้กระต่ายกับเต่า
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
คันละยี่สิบบาทครับ
ขันละยี่สิบบาท
อันนี้จะเป็นอาหารเม็ดจะเป็นแกะกับม้ากับกวาง อันนี้นกกระจอกเทศครับผม
อ๋อ ครับผม
อันนี้อาหารป่าครับพี่
ยี่สิบบาทหมดเลยอ๋อ
ครับผมทุกอย่างยี่สิบบาทครับ
อันนี้ก็อันนี้หญ้าอันนี้ให้ม้า
ครับผมม้ากับแกะกับกวางกระต่ายกระไดขึ้นกันพี่
ให้ม้า อืม โอเคเดี๋ยวไปดูฟิลเตอร์ให้อาหารเต่า ฟิลเตอร์ทำอะไร
ให้อาหารเต่า
ให้อาหารเต่าเหรอ ไหนมันกินไหมล่ะ
กิน
นี่ น้องเต่ากินผักบุ้งของฟิลเตอร์อยู่ <laughs>
เย้
เย่
ตรงนี้เป็นไง
นี่เตอร์ เตอร์เตอร์ดูน้องเต่ากินอยู่นะ โอ้ยโอ้ย
ปากแปรแท้
ปากคมมากนะดูดู ปากคมมากนะ โอ้ยกัดขาดชับชับเลย
หรือว่าทำไมไม่พาน้องอาคินมาด้วย น้องอาคินเล็กอยู่เขาไม่ให้เข้าคุณว่า
ไม่อยากนึกสภาพนะถ้ากัดนิ้ว <laughs> ถ้ากัดนิ้วคนนะ พอยัง พอหรือยัง
ไปแม่กระต่ายต่อ
ยัง
เอาให้หมดเร็วๆให้มันหมดเร็วๆ
เอาแม่กระต่ายต่อไง
ให้กระต่ายเต่า
เออกระต่ายอยู่
มันกินนิดเดียว
กินนิดเดียว
ให้มันกินนิดเดียว
ไอ้ตัวนั้นล่ะไม่ให้เหรอ นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ตัวนู้นอยู่นู่นนะให้ไหม
มัน นี่เต่า
เต่า
เต่าซูนคาต้านี่ครับ
ก็ออกจากงูนะโดนเติบ
นี่นะโอ้โหลักษณะ
เอาเยอะป้อนนี่ปากปากมันอยู่นี่
ลักษณะทั่วไปของเต่าซูคาต้านี่ยาวมาก <laughs> ยาวมากนะ
เต่าไม่ถึง
มากินหรือเปล่า อิ่มแล้วมั้งตัวนี้
เอาไม่กินฟิลเตอร์เขาไม่กิน
<laughs> สงสัยอิ่มแล้วตัวนี้นะ
ไปไปให้กระต่ายต่อ
เธอไม่เอา
ไปเอาไปให้กระต่าย
เอาวางไว้นั่นก็ได้โอเคไป
โอ้ยไม่กิน โอ้ย
กระต่ายไปอยู่ข้างๆงูเนอะ
หนูสิ
<laughs>
เออ ได้ยินไหมแม่ว่านะ
ไม่ ไม่กินไม่ต้องกิน
<laughs> โอ้ ไม่กินก็ไม่ต้องกินมัน
เอาขันไปคืนที่เขาเร็ว
ไม่ ไม่อาบไม่แจก
ๆไม่ขอบคุณจ้า
<laughs>
ไปถือไปให้กระต่าย
ให้งู
ฮะ
ให้งูต่อ
ไหนงูอยู่ไหนบอกแม่นะ
อ๋อนี่ไงปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟก็จะอยู่ในสระแบบนี้นะครับ นี่อยู่กับปลาอื่นๆ
งูอยู่ตรงไหน
โอ้ นี่นี่อาหารปลา นี่ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะ นี่ดูดูไกลๆนะ ดูลองลองดูเทียบกับคน ลองดูเทียบกับคนคือใหญ่มากครับ โอ้โห นี่นะใหญ่มากเลยนะเอ้เราเดินชิดฝั่งนี้ไม่ได้นะ เขาเขายื่นถึงเลยนะเนี่ย ดูขาดูอะไร ให้ดูขาเขา โอ้ย ใหญ่มาก โอ้เขายืดนี่ไม่น่าจะสองเมตรแล้วน่าจะสามเมตรได้นะ พอเขายืดคอขึ้นนะ โอเคเมื่อกี้สั่งอาหารไว้นะครับ น่าจะ เสร็จแล้วแหละอาหาร จะไปกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยยังไม่ได้ทานข้าวเช้าไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะครับ ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ทานเลยนะครับ โอเคครับขอตัวไปทานอาหารก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่าหน้าตาอาหารที่นี่เป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ซุ้ม นี่ครับหน้าตาอาหาร อันนี้ข้าวผัดปู ปลานิลสามรส แล้วก็อันนี้ต้มยำ รวม แล้วก็เอ็นไก่ทอดเหลือยำ เหลือยำวุ้นเส้นนะครับ อ่าเป็นไง
นี่มันคือ
เอดา เอดาหิวแล้ว ฟิวเตอร์หิวหรือยัง
อันนี้คืออะไรป๊าป๊า
ก็ที่นอนไง ที่นอนกินลมชมวิว เมื่อกี้หนูไปไหนมา
ไปหนูเองอ่านเครื่องบินป๊าป๊า
<laughs> ใจยังอยู่กับเครื่องบินอยู่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปโอเคไหม
โอเคหนูยังเลี้ยว
โอเคแล้ว <laughs> โอเคครับฟิวเตอร์หิวแล้วอ่าเดี๋ยวขอตัว
หุ่นไปตักเขาอยู่หุ่น
ทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกที
ตักเขา